เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม VoidTrain part ที่ 11 กันแล้ว นี่วันนี้เราพาเพื่อนมาเล่นด้วยนะเนี่ยพาเพื่อนมาเล่นแบบ VoidTrain <laughs> เล่น VoidTrain เหงาๆคนเดียวมันเล่นไม่ไหวไงมันเหงาเกินไปแล้วก็วันนี้เราต้องมาแบบรื้อฟื้นหน่อยนะเกมนี้พอดีว่าแบบลืมอะไรทุกอย่างไปหมดแล้วเนี่ยลืมไปเยอะเลยเดี๋ยวออกเดินทางก่อนดีกว่า
เหงาเหงา
กดไงเนี่ยโอเคออกเดินทางยัง อ๋อยังไม่ไปเหรออ๋อนี่กดตรงนี้โอเคไปครับเดินทางไปข้างหน้าไปไหมเนี่ย <laughs> รถไฟมันไม่เห็นไปเลยวะ
ไม่เห็นขึ้นเลย
กดไงเนี่ยอ่ะโอเคนี่ไปแล้วโอ้โหงง
อ๋อ
<laughs> มึนตั้งนานครับพอดีว่าไม่ได้เล่นนานอ่ะเดี๋ยวเราต้องมาฟาร์มของกันอันนี้มันอัปเดตฮาโลวีนมาด้วยนะเนี่ยมันมีพวกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเป็นฟักทองอ่ะแต่ก็แค่แบบประดับฉากเฉยๆนะ
เป็นฟักทอง
ทำอะไรไม่ได้ประดับฉากเฉยๆเลยไม่มีอะไรเอ้ยต้าระวังระเบิดนะข้างหน้า
ไม่ได้ อะไหน
หน้ามีระเบิดต้องยิงให้หมด ยิงระเบิดเคลียร์ทางเริ่มมาก็เจอระเบิดเลยปะล่ะ
ยิง
<laughs> เจอระเบิดมาตั้งแต่ต้น part เลยครับมันยาวอ่ะมันยาวขี้เกียจยิงได้ไหมเนี่ยปืนเกมนี้มันไม่ค่อยตรงด้วยไงยิงกับเบี้ยวโคตรๆเลย
เออ โอ้โห
ยิงได้แบบเบี้ยวมากนี่ยิงทิ้งยิงทิ้ง
โคตรไม่ตรงอ่ะ
ไอ้ตายิงไปเดี๋ยวเก็บของให้ นี่มีเลขโย ฟาร์มของครับเกมแห่งการฟาร์ม <laughs> ถ้าเล่นคนเดียวโคตรเหงาบอกเลยเกมนี้เล่นคนเดียวเหงามากนี่เก็บมา
เอาจัดบอกเลย
เราจะได้แบบไปแก้ puzzle ด้วยกัน <laughs> puzzle ที่แบบโคตรมึน เดี๋ยวจะเจอ puzzle แต่ตอนนี้เดินทางไปก่อนแล้วกันนะเดินทางเก็บของไปก่อนแล้วกัน
เออ
ยิงกันไม่โดนเลย
เออยิงไม่โดนเลยอะ
ยิงกันโคตรโคตรกาก วันนี้ไงโดนแล้วโอเค ไปต่อไปต่อไอ้ตรงนี้มีปิงยิงก่อน นี่โดนเรียบร้อย เก็บของถึงไหมนะโคตรสั้น
เออก็
ของทุกอย่างในเกมนี้คือแบบสั้นมากเก็บโคตรยากเลย นี่มันต้องแบบรอให้มันมีจุดฟ้าขึ้นอ่ะพอจุดฟ้าขึ้นมันก็เก็บได้เลยนะ
ท่านไม่ว่าไม่ตรงเลย
เก็บแบบเก็บสบายเลย ช่วงนี้ครับช่วงแรกแห่งการสอนครับสอนตาก่อนตายังเล่นไม่ค่อยเป็น <laughs> ตายังเป็นแบบ newbie อยู่
ลองว่าไม่เป็นเลย
ทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลยเพิ่งโหลดเกมมาเลยเนี่ยตาเนี่ยเพิ่งซื้อเลยด้วยซ้ำนะ ซื้อมาสดๆร้อนๆเลยของเต็มแล้วอะ
ใช่
ของเต็มง่ายโคตรเก็บของก่อนแล้วกันของในกล่องเราก็เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยตอนนี้ของแบบของเยอะมาก
ต้องจัดบ้านไง
พื้นที่ไม่ค่อยพอเก็บของแล้วอะต้องจัดรถไฟกันหน่อยตอนนี้มันอัปเดตของใหม่มาด้วยนะที่เห็นอันใหม่ล่าสุดก็คืออันเนี้ยมันคือแบบที่เอาไว้วางของได้นะตรงนี้มันสามารถวางหีบได้2อันอะเดี๋ยววางให้ดูเอ้าทำไมไม่ได้อะ
จัดรถไฟจัดรถไฟ
พอจะโชว์ให้ดูวางไม่ได้เฉยเลย แล้วมันวางไงเนี่ย เมื่อกี้ยังวางได้อยู่เลยนะพอจะโชว์ให้วางไม่ได้เฉยเลยเนี่ยต้าลองมาวางในอยดีตรงนี้อะ ตรงข้างในรถไฟอะไอตรงที่มันเป็นแบบชั้น2อะที่มันมี2ชั้นอะ เรามาวางหีบได้ปะ คือตอนแรกมันยังวางได้อยู่เลยนะหีบไอตรงเนี้ยมันยังวางหีบได้มันแบบจะทำให้ประหยัดพื้นที่มากขึ้นนะ แต่อันนี้มันอาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่าเนี่ยทำไมวางไม่ได้ เนี่ยวางไม่ได้อะวางเข้าไปข้างบนได้ปะ
ไม่ได้นะ
ตอนแรกยังวางได้อยู่เลยอะหรือมันต้องวางหีบเล็กอะ
ก็ไม่จำเป็น
หีบเล็กก็ไม่ได้เหมือนกัน ทำไงเนี่ย มันบั๊กเหรอมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยตอนแรกยังวางได้อยู่เลยนะ ไม่รู้เหมือนกันสงสัยเป็นบั๊กนะโอเคไปกันต่อดีกว่าตอนนี้เดินทางครับเดินทางต่อ อันนี้เก็บเหล็กก่อนปึ๊บอันนี้เอามาอ่ะของเต็มของโคตรเยอะเลยเนี่ยอาจจะต้องจัดของใหม่นะของเราเยอะมากเลยเอ้ยไอ้ต้าเจอ dungeon แล้วตรงนี้เป็น dungeon เดี๋ยวต้องหยุดรถไฟก่อนลองพาต้าไปลง dungeon ครับพามือใหม่ไปลง dungeon พาไปสู้เราต้องเตรียมของไปไหมเนี่ยเรา craft พวกชุดเกราะได้นะต้ายังไม่มีนี่ใช่ไหมต้ายังไม่มีพวกชุดเลยต้า
ไม่มีเลย
newbie สุดๆนะยังไม่มีของเลยเนี่ยตรงนี้มันจะมี craft ชุดอยู่อะต้ามา craft ได้นะไอ้ตรงโต๊ะ workbench อะไปเดี๋ยวเราหยุดรถไฟก่อน
เนี่ย อ่า
หยุดรถไฟนี่โอเคเดี๋ยวไปลง dungeon กันดีกว่านะมันมีชุดอยู่อะต้องใช้หนังแล้วก็น็อตอะ
อ๋อ
มันมีของพร้อมนี่แหละของเราเยอะบอกเลยว่าของเยอะมากนะ แล้วนี้มันหาย bug ยังเนี่ยอุ้ยกดผิดกดผิดลืมปุ่มครับกดผิดเลยหรือว่ามันต้องทุบสร้างใหม่เนี่ยลองทุบสร้างใหม่แล้วกันนะไอ้ตรงนี้เนี่ย ขอลองทุบหน่อยอุ้ยกดผิดกดผิดเอ้า
อะไร
หัน <laughs> มาดูดิหายไปทั้งอันเลยเนี่ย โอ้โหรถไฟหายรถไฟนี้มันต้องไปสร้างที่แบบท่ารถไฟด้วยนะเนี่ยโอ้โหเปิดโล่งเปิดประทุนมาละ
ลงทุน
<laughs> รถไฟเปิดประทุนอันนี้ครับชุดเสร็จยังอะ ครับเสร็จยัง
ยังไม่ได้คราฟเลยมันน็อตไหนจากไหนอะ น็อต
น็อตมันต้องเดี๋ยวสร้างให้ก็ได้เดี๋ยวสร้างให้ น็อตมันก็สร้างในนั้นเลยนะเดี๋ยวสร้างให้เรามีน็อตอยู่พอดีเลย
อ๋อคอมโพเนนต์นี่ไง
มีของอยู่มีของอยู่กดออกมาก่อน มีของพร้อม เดี๋ยวจะสร้างให้นี่สร้างมาเลยใช้เวลา30วิไม่นานมากเดี๋ยวต้องสร้างที่มันเป็นแผ่นเหล็กด้วยเอามากันได้นะมันใส่แบบใส่เป็นเกราะได้ทำให้ตัวเราถึกขึ้นต้องเกราะไปเยอะๆจะได้แบบถึกๆหน่อยสู้กับมอนได้นานๆนะนี่ไงได้ชุดแล้วต้า ได้ชุดแล้วได้ชุดแล้วนี่หยิบไปโอเค
ไหน ใส่ไงอะอ๋อใส่สูตรโอเค
มันใส่ในตัวได้เลย ต้องสร้างแผ่นเหล็กด้วยถ้าจำไม่ผิดนี่ไง
มันมีกล่องมันมีกระเป๋าด้วย แบ็คแพ็ค
กระเป๋ามันเอาไว้เก็บหีบได้เก็บหีบมันหนักๆได้อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นของแบบของ craft ใช่ไหมอันนี้ craft อะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ยทำไมเป็นสีฟ้า มันคืออะไรเนี่ย
ที่ไหนอะไม่ได้คราฟไม่ได้คราฟเลย
อันเนี้ยเห็นปะ อ๋อมันเป็นโต๊ะอ๋อแว่นขยายโอ้โห
ไม่ขยายเออ
<laughs> มองตรงนี้มองไม่เห็นนะเนี่ยแบบมันมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย เกมนี้มันเดินติดกันด้วยนะเนี่ย <laughs> เดินติดกันโคตรลำบากเลยรถไฟก็แค่นิดเดียวเองนะเนี่ยเดินติดกันเดินไปไม่ได้เนี่ยนี่แค่ยืนบังตรงนี้ก็ออกไม่ได้แล้วเนี่ยประตูอะ ยืนปุ๊บออกไม่ได้ปั๊บเอ๊ะอันนี้อะไรอะ
ไหน
นี่ของต้าปะเนี่ยต้าสร้างไว้เหรอ
สร้างอะไรไม่ได้สร้างนะ
เห็นกล้องปะ ในจอต้าเห็นกล้องอันนี้ปะลอยอยู่ใช่ปะ
เห็นอยู่เห็น เห็นเห็นเห็น ใช่
แล้วกล้องมันลอยได้ด้วยนะ <laughs> ใครมาสร้างกล้องไว้ตรงนี้เนี่ยเราทุบก่อนทุบทิ้งอ่ะทุบทิ้งโอเคได้ไม้มาคืนมา2อันเกมบั๊กเยอะจังทำไมอัปเดตอะไรมาแล้วติดบั๊กเยอะเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยแต่รู้สึกว่าส่วนใหญ่เขาอัปเดตไอ้นี่มานะอัปเดตสิไอตัวพวกน้องๆเนี่ยอัพมาทำไม <laughs> อัพอย่างอื่นมาจะดีกว่านะ
ใส่ในแค่อันเดียวอะ
สร้างในกอหรอก็มันใส่ได้แค่ทีละอันนะแล้วหลอดสีฟ้าด้านล่างซ้ายมันจะเพิ่มมา
เออ อ๋อ
มันใส่แบบพอมันพังก็ค่อยใส่ใหม่ไง
อ๋อ
เราต้องเก็บของไปด้วยนะเพราะว่าพอลง dungeon เสร็จมันจะได้ของเยอะมากเลย อย่ากดนะอย่ากดนะ
นี่มันอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
<laughs> อย่ากดนะมันกดแล้วไปเลย
คือไปไหนอ่ะอ๋อตรงนาเจียนอ่ะ
กดปุ๊บไปปั๊บเลยนะตรงนั้น <laughs> ห้ามกดเด็ดขาดเมื่อกี้นี้ถ้าไม่ห้ามนี่กดไปแล้วนะ
ไม่เหลือ
<laughs> ลอยไปกับ dungeon แล้วเนี่ยถ้าไม่ห้ามไว้เนี่ยไปโดยที่ไม่มีกระสุนปืนด้วย
2,000 years later.
อันนี้เราต้องสร้าง workbench ขั้น 2นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะนี่ไง
เนี่ยครบละ
workbench ขั้น2เราต้องสร้างมาก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มีอ่ะอันนี้ workbench ไปไหนอ๋อนี่ไง workbench ขั้น2โอ้โหนี่ถ้าเป็นงูนี่คือฉกไปแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่มองไม่เห็นโอ้โห
กลางเป๊ะเลยอะ
อยู่ใกล้ตัวขนาดนี้มีกระสุนปืนกี่อันอ่ะ
ร้อยเอง
เอามาสัก30ก็ได้
กดไปไงอะ
มันกดไอ้ที่มันคำว่า separate อ่ะมันแปลว่าแบ่งมาสักหน่อยจะได้เอามาใช้บ้างมีกระสุนอยู่หนึ่งนัดในตอนนี้
แล้วมันไม่มีแบบว่าแบ่งครึ่งแบ่งอะไรเลย
มันติ๊กได้ไม่ใช่เหรอมันจะมีเลขให้กดอยู่อ่ะ
เอ้ามันต้องกดทีละอันไง
มันกรอกได้นี่
อ๋อเอ้ยไม่กรอกได้กรอกได้กรอกได้
มันกรอกได้กรอกได้
อ่ะอ่ะติ๊กไว้ติ๊กไว้
เออนี่โอเค กระสุนเยอะไป
ครึ่ง
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต้องขับยาไหมเนี่ยไม่จำเป็นหรอกมั้งใช่ไหมจำเป็นไหม
อ่ะ ไม่ต้องหรอก
ไม่จำเป็นใช่ไหมแต่ขอเก็บของแป๊บนึง
เป็นนั่นแหละ เออ
มีช่องว่างไหมตรงนี้มีช่องว่างอยู่นี่โอเคเกิดใหม่แล้วมันในนี้ดิของหายหมดนะของที่เอาไปด้วยหายหมดเกลี้ยงหมดตัวเลยเก็บของให้โล่งที่สุดอะเพราะว่าใน
เกิดไม่เอา เกิด ของอะ อ๋อ
dungeon มันจะได้ของเยอะมากเราไปแค่นี้ก็พอได้กระสุนปืนกับกอเด็กเนี่ย
อยู่เลย
มาก็ตรงนี้ก็ตัว E อะ
ต้องกดคนละอันนะต้องกดคนละอันหรือว่ากดอันเดียวกัน
กดคนละอันมั้ง ไม่แน่ใจอะลองดู ลองกดคนละอันไปก็ได้มั้งมันน่าจะคนละอันอะมันน่าจะไปอันเดียวกันไม่ได้
อ่า
นี่มันจะเป็น cutscene ให้นี่ไงมาแล้วเฮ้ยอ๋อนี่มันผมเพิ่งเห็นแอนิเมชันบินนะเนี่ยมันลากมาโคตรเร็วเลย
อ่า
นี่ตรงนี้กด
ใช่
E เริ่มอ่ะ
อ่ะ
เอาอ๋อต้องกดค้างโอเคลืม <laughs> ลืมไปหมดเลยนะเกมนี้
อ๋อเป็นพื้นดินอย่างงี้นะ
เนี่ยมันเป็นพื้นดินเลย คือตอนที่เห็นพื้นดินตรงนี้ครั้งแรกนี่คือแบบโคตรตื่นเต้นไม่เคยเจอพื้นดินมาก่อน มันมีอะไรมาใหม่หรือเปล่าในนี้ ไม่น่ามีนะไอ้นี่มาแล้วมอนมาต้าระวัง
เอ้ย
<laughs> ระวังโดนมอนมันพ่นไฟได้นะมอนอะ ระวังระวัง <laughs> หาที่จุกดีๆหน่อย หาที่จุกดีๆครับเฮ้ยนี่ไง ยิงเลยนี่ได้เปรียบจุดได้เปรียบ หมดยัง
เอาเรื่องอะ
นั่น
ยัง
ยิงตาได้นะยิงตาแล้วแรงขึ้นอะไอ้ตรงปากมันอะ ตรงปากแล้วยิงแรงขึ้น เอ้ยนี่โดนไปเลยทุบได้นะกดตัว
หลัง
F ทุบได้แต่อย่าทุบเลย <laughs> ทุบแล้วโดนแบบโดนแลก damage นะ หมดอย่างเนี้ยถ้าหมดแล้วมันจะหายไปอะศพอะ เอ้ยมันดันได้ด้วยเหรอ เอ้ยมัน <laughs> เมื่อก่อนมันไม่เห็นดันได้เลยนี่ดันได้ด้วย ดันสัตว์ประหลาดได้แล้วมอนมันอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยนี่ไงได้ยินเสียงอยู่
อะไรอะ อ๋อ เดินเดินไถ
ที่ไหนอะข้างหลังนี้เหรอ
ทางขวาเนี่ยขวาขวาขวาปะ
นี่หลังต้นไม้ไม่ลุมโอเคเรียบร้อยเนี่ย
นี่ไงนี่ไง ไปตายละ
wave หนึ่งชนะแล้วง่ายปะล่ะ <laughs> wave แรกก็ง่ายๆเลย wave หลังมันโคตรทึกเลย มาต่อ wave สองเลยเรามาฟาร์มของไงเริ่มแรกมาก็ฟาร์มของเลย เขาเรียกว่าต้อนรับกลับครับต้อนรับกลับกับต้อนรับมาใหม่
เอามัน
มันอ่อนขึ้นมาเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันไม่ตีเราเลยเนี่ย เออนี่เรียบร้อย มันพ่นไฟได้หรือเปล่าเนี่ย มันพ่นไฟบ้างอย่าง ทำไมไม่เห็นมันพ่นไฟเลยเฮ้ยนี่ไงโอเค
ยังไม่เห็นเลย นี่ไง
นี่ไม่น่าพูดถึงเลยพูดปุ๊บโดนปั๊บเลยเนี่ยเฮ้ยเดินหนีไปไหน ทุบได้ปะเนี่ยเอ้ยทุบได้อยู่ทุบได้อยู่ไม่ทุบเลย
เดินขวา
เอ้ยทุบไม่โดนเหรอเหมือนจะทุบไม่โดนเอ้ยหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยอย่าเข้าใกล้ โอเคเรียบร้อย wave 2ชนะแล้วง่ายง่ายยังง่ายอยู่ wave แรกๆยังง่ายอยู่ไวขึ้นเยอะตอนเล่นคนเดียวเป็นโคตรนานเลยโคตรนานกว่าแบบจะผ่าน wave ได้อะ
มีกี่เวฟ
ไม่แน่ใจอะไม่เคยไปถึงแบบคือสูงสุดแค่10
อ๋อ
wave เองอะที่เคยเล่นไปถึงนะ แต่แบบ10 wave มันโหดเกินไปแล้วไงมันสู้ไม่ไหวอะมันจะมีมอนตัวอื่นมาด้วยตัวพวกนี้มันจะใส่กอเหล็กด้วยตอน
อ๋อ
wave 10อะมันใส่กอเหมือนเราไงมันมีกอเหมือนกัน ยิงหัวโอเคเรียบร้อย wave 10แล้ว wave 10แล้วต่อไปมอนมันจะตีแรงขึ้น75เปอร์อ่ะลองกดดูแล้วกันนะ ไม่แน่ใจ
ลองดูก็ได้เออเหลือก้อยต้องสองอัน
ไม่แน่ใจว่าจะรอดไปได้หรือเปล่าระวังตายตายแล้วไม่ได้กลับนะ ของไม่ได้กลับนะบอกเลย นี่จัดการโอ้เสียงปืนโคตรแสบหูเลยนะเนี่ย ถือก่อนนี่เรียบร้อยเคลียร์เราจะเอา wave นี้
โอ้โห
wave สุดท้ายนะรู้สึกมันเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยโดนลุมโดนลุม
เฮ้ยเยอะเกิน ไปนะบางทีโอ้โหโดนลุมกินโต๊ะ
ไม่ไหวไม่ไหว โดนลุมไม่ไหวแล้ว
มันถึกจัดเลยอะโอ้โหโคตรถึก เฮ้ยถึกเกินไปแล้ว ถึกหรือว่าเรายิงไม่โดนเนี่ย โอเคใกล้แล้วใกล้จะตายแล้ว
โดนดิ
ใกล้จะตายแล้วเนี่ยใกล้จะสู้ไม่ได้ครับนี่ยิงไป
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ย
บางทีมันดีบางทีเรายิงไปติดที่หัวมันแล้วมันติดเกาะเว้ยไม่เข้า
หลบ นี่ไง ทุบหัวเลยทุบหัวเลย
damage
ตัวมันจะมีเกาะบนหัวไงเกาะสีขาวๆอ่ะ
ใช่
อันนี้เราพอแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ยิงมันขึ้นเต็งอ่ะ เออพอละ
พอแล้วนะ รับของดีกว่านี่รับของมา หล่นมาแล้ว
ไหนอะ
นี่ไงเก็บเหล็กมีหีบด้วยนะอย่าลืมที่จะเก็บหีบไปนี่อ่ะคนละอันเลยหีบกลับบ้านดีกว่านี่เราพามาทัวร์ กลับมานี้กดกลับบินกลับบ้าน
ไป
นี่มาแล้วกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปซ่อมรถไฟเนี่ยมาดูกี่ครั้งก็รู้สึกขัดหูขัดตา รถไฟแว่งเผลอมาเผลอทุบไปแว่งเลยเก็บของก่อนต้าได้เหล็กมาเยอะนี่ใช่ไหม
เยอะมาก
50 อันเลยปะ ได้เหล็กมาเยอะมาแกเห็นว่าเหล็กมันหล่นมาเยอะ
30ได้ 30อ่ะ
เอาไปเผาเลยก็ได้มั้งเนี่ยเผาตรงเนี้ย เผาเป็นเหล็กให้หมดเลยก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เหล็กเราน้อยมากเลย มีทองแดงเยอะแต่เหล็กโคตรน้อยเลย เหล็กหายหมดเอาไปใช้หมดแล้วเนี่ย ไม่เหล็กหมดแล้วจริงเหรอไม่เหมือนเหล็กจะหมดแล้วนะ เหล็กหมดเกลี้ยงเลยนะเนี่ยเอาไปใช้หมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวเราไปออกเดินทางกันต่อนี่มุ่งหน้าไปต่อครับ เดี๋ยวพลาดอะไรนะเดี๋ยวถ้าเจอแบบไอ้ที่มันเป็นแบบเหมือนหิ่งห้อยระหว่างทางก็บอกได้แต่เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นแบบ puzzle นะสามารถเดินทางไปได้ตรงนั้นอะ
ง่อยไงตัวใหญ่อ่ะ
มันจะมีแบบเป็นเหลืองๆอะเป็นเหลืองๆแบบเป็นละอองเหลืองๆลอยอยู่อะเดี๋ยวจะพาไปดูพาไปแก้
อ๋อ
puzzle พาไปทัวร์ครับวันนี้พาเพื่อนไปทัวร์ พาไปทัวร์ map สักหน่อยเก็บของต่อบอกเลยว่าเกมนี้คือเกมฟาร์มของนะ
ของมัน drop น้อยนะ
มันเจอเหล็กน้อยอ่ะส่วนใหญ่มันจะได้ของมาจาก dungeon นี่แหละนะที่แบบมันได้หีบไงหีบพอไปเปิดมันจะได้ของเยอะมากเลยเอาไปเปิดในแบบพวกท่ารถอะตอนเวลาไปถึงสถานีอะมันจะได้เปิดได้หีบวางได้นะ
ที่เปิดไงอะ
วางไว้ที่พื้นได้นะกด F นะ กด F แล้ววางได้นี่อย่าเผลอโยนทิ้งนะโยนทิ้งนี่คือหายไปเลยนะ หีบกดตัว X ขึ้นมาได้นะกดตัว X กดตัว X ขึ้นมาแล้วก็กด F วาง
เกิดที่ตัวอะไรอ่ะ
อะไร ต้าอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย
อ๋อนี่ปิง
ตายละ
มันจะมาดูดเลือดรถไฟเราดูระหว่างทางดีๆนะอย่าพลาดอะหิ่งห้อย
อ๋อ
<laughs> อย่าพลาดหิ่งห้อยเด็ดขาดเลยนะมันมีหีบนะบอกเลย เจอไหมเนี่ยเจอบ้างไหมคือมันจะอยู่ตามแบบพวกโคนหินนั่นแหละพวกโคนหินแบบระหว่างทางอะ
เจออะไร อิงห้อยเป็นยังไง
มันเป็นเหลืองๆอะมันเหมือนหิ่งห้อยเลยคือถ้าเห็นเรารู้สึกว่ามันคือหิ่งห้อยเลย มันจะเป็นเหลืองๆเรืองแสงลอยอยู่เป็นกลุ่มๆอะ ลอยอยู่แบบพวกตามโคนหินอะ
เนี่ยนะ ไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นหินเฉยๆอะ
เออมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะลอยแบบเนี้ยแต่อันนี้เป็นหินไงมันจะลอยเหลืองๆแบบนั้นแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องหาระหว่างทางห้ามพลาดของสำคัญครับพวกหีบเนี่ยคือเจอหีบแล้วมันแบบได้หีบมันจะได้ของเยอะไงพวกหีบอะขี้เกียจฟาร์มระหว่างทางก็เก็บหีบเอาเนี่ยแหละนะเจอหิ่งห้อยบ้างไหมอะ
ไม่เจอเลย
หิ่งห้อยไม่เจอเลยอ่ะมันต้องดูดีๆอะเพราะรถไฟเรามันมีกำแพงอะมันก็เลยมองไม่เห็นอะเฮ้ยตรงนี้รถไฟนี่ หยุดรถก่อนเจอรถไฟ เห็นบาร์รถไฟอันนั้นนะเก็บของได้นะเวลาต้าชี้ตรงรถไฟตรงนั้นมันมีสีม่วงๆขึ้นไหม
คืออะไร เนี่ย มี
กดคลิกเมาส์กลางได้นะคลิกเมาส์กลางแล้วมันจะดึงไปเงี้ย เออเนี่ยมันคือของแต่ลืมไปว่ามันเป็นของที่ไม่ต้อง
อ๋อ
craft พอ research มามันจะมีเลยหีบเปิดได้นะเนี่ยหีบนี้ เอ้ยมีเหล็กด้วยเหรอเอ้ยมีเหล็กอยู่ในนี้ด้วยโอ้เพิ่งเคยเห็นเลย เจอเหล็กด้วยนี่ตรงนี้มีหีบอีกอันโอ้ทำไม
โคตรเยอะ
มันเอียงหัวจังเนี่ย <laughs> รู้สึกมึนหัวนิดหน่อยนะเนี่ยของเต็มเหรอ
ของเต็มแล้วเดี๋ยวไปกลับ
ไปเก็บของก่อนก็ได้นะตอนนี้ก็ของเต็มเหมือนกันเนี่ยไอ้ของมันเยอะนะเนี่ยรถไฟมันอัพมาใหม่ของเยอะมากเลยอะ กลับก่อนกลับก่อน
เยอะมากเลย
ปกติมันไม่เคยมีแท่งเหล็กนะแต่ตอนนี้มันมีแท่งเหล็กเต็มเลยอย่างนี้ก็ฟาร์มของง่ายหน่อยนะ <laughs> ฟาร์มของง่ายขึ้นเยอะเลยอย่างนี้
ใช่
โอเคนี่กลับรถไฟมาก่อนเอาของมาเก็บเดี๋ยวต้องมาจัดระเบียบรถไฟใหม่นะเนี่ยแต่น่าจะไม่ใช่ part นี้ part นี้น่าจะแบบจัดไม่พอนะเวลาไม่พอแน่นอนเพราะว่าเพิ่งชวนเพื่อนมาเล่นนะเพื่อนยังแบบงงๆอยู่ต้องพาไปทัวร์ก่อน มาเก็บรถไฟต่อรู้สึกว่ารถไฟมันจะสวยขึ้นด้วยนะเนี่ย ปกติมันไม่สวยแบบนี้อะหรือว่ามันมีหลายประเภทหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นรถไฟขนของหรือเปล่าของมันเลยเยอะ อาจจะเป็นอัปเดตใหม่นะเนี่ยมันมีเหล็กขึ้นมาเนี่ย เหล็กเยอะด้วยนะมีอีกหรือเปล่าเนี่ยหมดแล้วมั้งอ๋อนี่ไงมีอีกอันหนึ่งมีของไหมครับโบกี้นี้มีเหล็กอยู่ มึนหัว <laughs> รู้สึกมึนหัวมากเลยเนี่ยอยู่บนรถไฟเนี่ยเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า กลับไปที่รถไฟของเราเอ้าไปไม่ได้ต้องกลับตรงนี้ก่อนดึงกลับดึงกลับโอเคเรียบร้อยกลับมาถึงแล้วเดินทางกันต่อเลยนะ เดี๋ยวต้องดูหิ่งห้อยเนี่ย <laughs> เราไม่อยากพลาดหิ่งห้อยไปตอนนี้มีเหล็กกับทองแดงเยอะมากเลยนะโคตรเยอะเลยอะ
มีอาหารแบ่งวะ
เอออาหารเหรอ
อาหารอาหาร
อาหารเดี๋ยวเราคราฟให้ใหม่ก็ได้มั้งเอ้าอาหารหมดแล้ว
ใช่ยังไม่มีเลย
อา <laughs> หารหมดแล้วอะไล่พวกนี้ก็ได้นะไอ้พวกสัตว์ที่มันบินอยู่อะไอ้พวกที่มันเหมือนปิงอะเหมือนลูกออสอะ
โดน
ที่มันบินอยู่ตามแบบที่เป็นกลุ่มๆอะไอ้พวกนั้นยิงได้นะเราสามารถยิงพวกนั้นได้
อ๋อ
ไอ้น้องหวัดดีเอ้ยเปลี่ยนชื่อได้ด้วยเหรอตอนนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้แล้วนะ เออกด F เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อชื่อ number one number one <laughs> ชื่อดูกากลง
สู้นะไม่ดี
<laughs> ชื่อดูกากลงนะเนี่ยจากชื่อโลฟีโมกลายเป็นชื่อ number one นี่คือดูชื่อกากลงมาก
2,000 years later.
ตอนนี้เรามาถึงประตูแล้วนะเนี่ย รอสู้เลยนะแต่มันจะมีคนตามแบบพวกสถานีจะมีคนให้เราสู้อยู่นี่ใกล้วาร์ปแล้วใกล้วาร์ปแล้วมีงูไหมเนี่ย ชะโงกหน้าดูงูหน่อย มีไหม รอบนี้ไม่มีงูเฉยเลยเอ้ยนี่ไงคน ยิงมันยิงมันเอ้ยมันยิงติดไฟด้วยเหรอทำไมเมื่อกี้หน้าเราขึ้นไฟเอ้าตัวเรา warp เฉยเลย warp มาไหนเนี่ย warp มาหลังรถเฉยเลยเนี่ย ยิงเอ้ยเอาน้ำมันตาดีกว่า
ได้ใจเย็นยิงกันเองกันเองยิงกันเอง
<laughs> น้ำมันตาดีกว่าจะยิงหัวแล้วเนี่ย ลุมครับลุมครับผมพวกเยอะพวกเยอะ <laughs> พวกเยอะ
บนซ้ายบนซ้าย
มีของ drop ด้วยนะคนพวกนี้จะมีพวก token drop นะ token ลิ้นพันเมื่อกี้นี้เฮ้ย ตายตายตายดิเฮ้ย
เยอะเยอะเยอะ
ทุบได้นะพวกนี้ใช้แบบกดตัว F ทุบได้นะทุบมันจะเข้าแน่นอนไม่ติดเกาะเฮ้ย ทำไมมันเยอะจังเนี่ยแอบก่อนแอบก่อนมาดิสู้ไปละทุบปืนมันจะสู้มือได้อะนี่ทุบตายเลยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้ามีตัวหนึ่งทุบ <laughs> ทุบตาย
ทุบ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 ดี
<laughs> ปืนมันจะสู้มือได้เหรออันนี้อะไรอ่ะ ของใหม่ไปเนี่ยไม่มีอะไรนะเหมือนจะเป็นแค่ของประกอบฉาก อันนี้มีของแต่งปืนด้วยใช่ป่ะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดได้ มีปืนด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ของแต่งปืนอันนี้ปืนเก็บไปก็ได้นะมีของแต่งปืนเอาไปดูเดี๋ยวจะไปเช็คของอันนี้มันเป็นที่เปิดหีบนะตรงนี้เป็นแท่นเปิดหีบเดี๋ยวค่อยเอาหีบมาเปิดกันแต่ตอนนี้เราแบบยิงคนให้หมดก่อน เอ้ยนี่ของแต่งปืน เฮ้ยอันนี้ของม่วงเลยเหรอเพิ่งเคยเจอของแต่งปืนม่วงนะเนี่ยได้ของแต่งปืนม่วงมาอันหนึ่งของดีของดีเอ้ยนี่คนนี่คน
เนี่ย
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรครับทำอะไรครับทุบปืนมันจะสู้มือได้เหรอนี่เรียบร้อยมีโทเค็นด้วย คนมันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ มันต้องมีอีกดิปกติมันจะมีเยอะมากเลยคนอ่ะเอ้ยตกใจ <laughs> ตกใจหมด เฮ้ยตอนนี้มีของเก็บก่อนเก็บก่อน
ไม่เห็นชื่อด้วยมันบ้าจริง
มันไม่มีชื่อมันน่าจะมีชื่อสักหน่อยนะเดี๋ยวยิงคนให้หมดเลยแล้วกันมีอีกไหมเนี่ย น่าจะหมดแล้วป่ะถ้าหมดแล้วเดี๋ยวฟาร์มของก็แล้วกันนะฟาร์มของให้หมดก่อนฟาร์มของให้ทั่ว เก็บของครบยังอ่ะ อุ้ย เฮ้ย
ได้เลยแหละ
เหลือมอนนี่จัดการมันก่อน
เวซี่
เฮ้ยสองตัวเลย ยืนอะไรตรงนี้ทุบเลยเนี่ยทุบปืนมันจะสู้มือได้หรอปืนตกเต็มเลยต้า <laughs> ปืนตกเพียบเลยตรงเนี้ยเมื่อกี้ใครยิงเราโอ้โหตรงนี้เต็มเลยต้าเห็นไหม
นั่นมาใหม่อ่ะ
มากัน3ตัวอุ้ย4ตัวเลยอ่ะอุ้ยเยอะจัง
เยอะเยอะ
ตรงนี้โคตรเยอะเลย
เยอะเยอะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าลุมอย่าลุมทุบเลยทุบเลย เอาดิปืนมันจะสู้มือได้เหรอปืนมันจะสู้มือได้เหรอบอกเลย ทุบจนตาย ทุบจนตายบอกเลยครับตายไปนี่ <laughs> ปืนไม่แรงครับใช้มือทุบเอาเก็บของด้วยเก็บของด้วยนี่มีโทเค็นอยู่อันนี้ของแต่งปืน ของแต่งปืนทิ้งไปแล้วกันนะของกากเอาของที่แบบดีๆหน่อย โอเคไม่ค่อยมีอะไรดีแล้ว
ไม่เยอะมากเลยนะมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่มันตัวลูกซองเหรอ มันมากันเรื่อยๆเหรอเอ้ยตัวนั้นตัวแท้ง
อืม
มันมีตัวสีแดงอยู่อ่ะยังหาไม่เจอเลยเมื่อกี้ยังเจออยู่เลยนะ มันแอบอยู่ข้างในนี้ปะเนี่ย หายไปไหนก็ไม่รู้อะเล่นซ่อนแอบกันเลยไงเนี่ยเดี๋ยวมันก็คงออกมาเองนะเอ้ยนั่นไงเจอแล้วเนี่ยตัวใหญ่ตัวนี้มันปืนแรงปืนแรง นี่เรียบร้อยเอ้ย ทำไมหน้าจอเปลี่ยนสีเปลี่ยนไหมเมื่อกี้อยู่ๆหน้าจอเปลี่ยนสีเฉยเลยอะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสงสัยหมดแล้วมั้ง
เปลี่ยน เปลี่ยนนิดนึง
อุ้ยนี่มีนี่ของแต่งเอาไปใส่ไหม เอ้าอยู่ไหนอะ
เป็นอะไร
เอาโยนแล้วหายไปไหนเฉยเลยหายไปจริงแล้วเนี่ยโยนปุ๊บหายปั๊บเลยเมื่อกี้กิฟแต่งปืนมันหายไป ได้โทเค็นมา7อันนะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาซ่อมรถไฟด้วยเนี่ยรถไฟเราพัง <laughs> รถไฟพังเพราะว่าเราไอ้นี่เผลอลื้อนะไปซ่อมรถไฟก่อนนะซ่อมรถไฟที่มันแว่งเนี่ยผมจะสร้างรถไฟคืนครับ นี่ตรงนี้
นี่มันได้อันนี้มา
มันต้องใช้น็อตด้วยนี่นาลืมไป
มันรูนอะ มันรูนอะไรไม่รู้เนี่ย
อ๋อมันเป็น artifact
พวกอะไรเนี่ย ไม่ใช่พวก
ที่เป็นแผ่นๆป่ะใช่ไหมเป็นแผ่นๆอ่ะ
ใช่ใช่
มันเป็น artifact มันจะมีความสามารถในการแบบเพิ่มพวกของในวอยที่เราแบบเดินทางนะแต่มันจะมีข้อเสียด้วยลองดูดิมันจะมีข้อเสียบอกอยู่อ่ะ มันต้องมาใส่ตรงนี้นะไอ artifact อ่ะเนี่ย ตรงหน้ารถนะ
มันบอกว่าแท็กบวก5%
มันเพิ่มหน้ารถไฟได้เอาไปใส่หน้ารถไฟได้ artifact อ่ะ
ตรงไหนตรงไหนเนี่ยนะ
ตรงสีฟ้าใช่เดี๋ยวมาซ่อมรถไฟก่อนไฟตรงนี้เนี่ยมันแหว่ง
อ่า
<laughs> ซ่อมเรียบร้อยแล้วครับรถไฟก็มาสมบูรณ์แบบแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่มันมองเนี่ยไม่ค่อยเห็นรถไฟเนี่ยแต่มันน่าจะอัปเกรดได้นะรถไฟ
อันนี้คือทำไม่ได้ อะไรอะได้หมายมากได้หมายมากขึ้นทำไม่ได้มากหมายมากขึ้นในบอยแล้วก็โดนชาร์กตีแรงขึ้น5%
อะไรนะ ฉลามมาดิ ฉลามตีแรงขึ้นอันไหนอันนี้อ๋อโดนฉลามตีแรงขึ้น 5%
บอกเลยร้อง ไอโทเค็น
ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ยิงแป๊บเดียวก็ตาย
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อุ้ย
เดี๋ยวเอาหีบไปเปิดก่อนดีกว่านะ
อุ้ย
ตอนนี้เรามีหีบอยู่อะ
ไปต่อครับ
ต้ามาเก็บหีบอะ
สล็อตสล็อต
มาเก็บหีบ
อุ้ย
สล็อตมันเอาไว้สุ่มของ
สุน ไประเบิด
อ๋อนี่ไงตรงนี้
โดนระเบิด
สุ่มมั่งสุ่มมั่งมี7 อันเนี่ย
อ่า
ของดีๆอุ๊
ระเบิด
<laughs> วิ่งหนีผมมันดวงเซยอะไรขนาดนี้เนี่ยสุ่มอันแรกก็โดนระเบิดเลยเฮ้ยนี่ของดี
พี่ป่าอะไรอะอ๋อของแต่ง
ดีไหมเนี่ยขอไปดูก่อนตาสุ่มต่อไปก็ได้นะนี่มีโทเค็นเยอะอ่ะ
ไม่มีเอาโทเค็นมาเอาโทเค็นมา
เอาไปเลย5 อัน <laughs> สุ่มเอ้าอยู่ไหมอ๋อโอเคตาเก็บไปแล้ว
เออ
นึกว่าหาย
ปลาปักเป้าเหรอ
เดี๋ยวเราไปแต่งปืนก่อนปลากระเป้าคือพวกวัสดุนะเป็นพวกวัสดุพวกเหล็กอะไรพวกเนี้ย
โอ้ไม้หนึ่งอัน โอ้ปักเป้าแกเกลือเกลือ
ปลากระเป้าของไม่ค่อยดีหรอกแล้วก็ที่เราจะมาแต่งก็คืออันนี้
โอ้ปักเป้าแก
damage น้อยลงนะไม่เอาดีกว่า damage ลดลงไม่เอาทิ้งเลย <laughs> ทิ้งไปเลยแล้วกันเราทำอะไรกันต่อตอนนี้ มีอะไรให้ทำไหมเนี่ย <laughs> อ๋อเราจะไปเปิดหีบไงเปิดหีบเปิดหีบ
เปิดกล่องนะเปิดกล่อง
หีบโอเคอยู่ในตัวแล้วใช่ไหมมาตามมาตามมาเปิดหีบตรงนี้นี่แท่นบูชาแท่นบูชา โยนลงไปในนี้ลองโยนไปก่อน กดตัว E โยน นี่เปิดหีบเปิดหีบ
เอาอยู่พร้อมกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่โยน เฮ้ยอะไรอะฟักทองเหรอ เฮ้ยมีฟักทองอะไรด้วย
ไม่เห็ดด้วยมีเห็ดมีเห็ดด้วย
มันบอกว่าสามารถใส่ได้เหรอ มันแปลว่าอะไรอะฟังคำเตือนหรือว่าแปลว่าตั้งใจฟังนะ listen carefully เนี่ยมันบอกว่าเราจะสามารถได้ยินมันแบบได้ยิน whisper ก็คือได้ยินเสียงกระซิบอะ
เสียงกระซิบ เออ ไม่ถ้าคุณตั้งใจฟังเออจากไอ้นี่ด้วยเอาตั้งใจฟังดี
ถ้าคุณตั้งใจฟังแปลว่าจะได้ยินเสียงกระซิบมันหมายถึงอะไรก็ไม่รู้นะเอ้ยอันนี้อะไรอะอ๋อแม็ก
ๆอ่ะ อ่ะอาจจะหมายถึงอันนี้หรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรถ้าเราเหมือนเราเข้าใกล้แล้วมันจะมีเนี่ยมีเสียงกระซิบบอกเราว่ามันอยู่ตรงไหนเปล่า
อุ้ยอะไรอะ อ๋อเมล็ดพืช
โทเมโต
มีของแปลกไหมอันนี้มีเห็ดอยู่เอ้ยอันนี้อะไรอะอ๋อน้ำแข็งโอ้ตกใจ <laughs> ตกใจเก้อเลย เก็บของไปของเต็มแล้วอะ แต่นี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะมันน่าจะเป็นแบบอีเวนต์ฮาโลวีนนะไอ้อันนั้นอะ
เต็มละของเต็มอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเก็บเข้าไปในหีบแล้วกันนี่เก็บเข้าไป หรือว่าเราโยนได้ลองโยนไหม ฟังสิฟังเสียง ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย <laughs> ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยสักนิดนะ อ่ะเก็บมาแล้วกันนะไม่รู้ว่าทำอะไรได้โอเคเดี๋ยวคิดว่า part นี้เราพอไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะค่อยมาต่อกัน part หน้า part หน้าเดี๋ยวเราจะมาจัดแบบขบวนรถไฟให้มันแบบดีๆขึ้นนะตอนนี้นี่คือแบบหีบมันแบบวางมั่วซั่วแบบของวางมั่วซั่วมากเลยเดี๋ยว part หน้าเราจะมาจัดระเบียบรถไฟกันโอเคก็สำหรับ
ตกมาก
part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย
เอ้ยบาย